เดือนเนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดีบ่สุขุสุคน
สบายดีพี่น้องมามากินข้าวนำกัน แกงมันลูกวัว
สบายดีพี่น้องกินข้าวแกงหัว
สบายดีป่าลุง
น้องน้อย
สบายดี
สบายดีปะลุงลูก
สบายดีสบายดีมึงเหรอ
สบายดีป่าลุง
ข้ากิน
อะไรกินป่าลุง
น้องเดือน
มันแม่งหัวเบิดแหละ
สบายดีป่าลุง
น้องเดือนข้ากินข้าวพี่น้องเลยกินข้าวสามัคคีพี่น้องมากินข้าวนำกัน
มาไปแล้วอืม อืม
แกงละหูอักพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีสัวไก่
อืม
สัวไก่ปลามวยเพิ่นแบกมาให้พี่น้อง
อืม
ซ่องมวยบันดอนอะไรพี่น้องเอ้ยเขาไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อเขาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นแน่เพิ่นแบ่งสัวไก่มาให้พี่น้องขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
อืม
กินข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
อันนี้คือน้าสาวของเฮาพี่น้อง
อืม สบายดีสบายดีรอบสองพี่น้อง
ดอบซอง <laughs> เป็นน้องสาวของเฒ่าแม่ ส่วนน้าบ่าวควันน่ะเป็นน้องไส้หลาพี่น้องเพิ่นมีสามสะมีกันสามไอ้น้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย
คือพี่ใหญ่แหละพี่ใหญ่กกหมู
มีอะไรเพิ่นไปเดือยโกกหมู่พี่น้อง
สบายดีป่าลุง
น่ะ
รับซอง
กินข้าวกันยากพี่น้องเอ้ย
น้องลาป่าลุงลุง
สัปนาก็หิวข้าวเลยพี่น้อง
ลุง
น้องแรกกันหิวข้าวคือกันหุ่น
น้องดากา
อืมอืม
บ่ฮู้เรื่องหยังดอกพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
อยากอย่างเดียวข้าวให้เพิ่นนะ
เรียนหนังสือกกหมู
พี่น้องกินข้าวสามัคคีเนาะพี่น้องเว้านัวหัวม่วน
อืม
ไม่กล้าเข้ามาอุ้
อืม
ไม่กล้าเข้ายาก
มีแต่ลูกแต่หลานมากินน้ำกัน
สบายดีพี่น้องมากินข้าวน้ำแม่น้องเดือนเด้อพี่น้องก็ข้าวมีแต่เป็นแต่แซ่บแท้นี่ของพื้นบ้านพี่น้องเอ้ยกับข้าวของหายาก
อืม
มันเกี่ยวบางเกี่ยวแมงดาเนาะ
อืม
หอมหรือ
มีถั่วไก่มีแกงละหัวมีแจ่วแมงดาพี่น้องเอ้ย
บู ว่า น่ะ
แต่แม่ตำเพชรเพิ่ม
แม่ดาก็แซ่บแซ่บ
ก็อย่าอย่างนั้น
ตำเพชรจังหน่อย
มันอยากออกจางๆจักหน่อยแบบมันเผ็ด
นี่เด็ก
บ่
เนี่ย
อืม
ดูสิ
เพราะว่าเป็นเป็นห้าแหวนแจ่วเอาบ่วงแก้วมาได้เถอะ
อืม
กระดูกอะไร
เมื่อก็สิซิมกับ
งามแท้กระดูกอะไรน่ะ
กินแก้ว
แดงจึงครึ่งอยู่
เอาเอาเร็วสี่ครับ
อืม
หึน
หืนหืนอย่าโคบ
อ่ะอ่ะอ่ะเร็วเร็วได้ไหม
อืมหัวขาไม่เอื้อยได้เอื้อยมากินหัวขา
เป็นสมุนไพรบ่
อืม
ขาผิว
กันโควิดก่อนจ๋า
แพนพอแม่ยังแคน
อืม
จะไป
มันเผ็ดมันเผ็ดเฮ้ยเอาหน้ามันไหม มันเผ็ดนั่นน่ะน่ะ
อืมแล้วคือ
อมกระดูกมันเผ็ดอีกแล้ว
มีแต่ว่าเพิ่นจะโคบเพิ่นเฮ็ดเพิ่นให้
อืม
ไป
มันอยากเผ็ดอยู่เลย นิดหน่อย
ลูกเอ้า กินมันอิ่มลูก
อย่าไปเผ็ดได้มาพี่
เอาน้องแคน
น้องเจ้ากระจันมันกินข้าวคนกระเพาะน้อย
น้องแคน
กินน้อยเดียว
กินข้าวซ้ำมักขี้พี่น้องหลายคน น้องเดือนจะเห็นลูก
น้องเปียกมีบ่
แก้วก็มาแซ่บใช่ปะ ท่านได้แจ่มแล้วก็จะติดใจพี่น้องเอ้ยสอนจำสอนซองสอนสามอยู่แล้ว เพชรเพชรหอมเพชรแซ่บ
เดี๋ยวแมงดาพี่น้องกับเขาหายาก
เนี่ยอยากกิน เมื่อเอากู
ของดีหายากมันเพิ่งสิได้กินเทื่อหนึ่ง
เอาจับอันลงจานอ่ะ
หากินได้ตามฤดูกาลมันเนาะ
เอาจับเอา
แต่หม้อฤดูกับบริกินพี่น้องเลย
แล้วก็ เม็ดแมงดาน่ะก็คันบ่แม่นยามนี่ก็บ่ได้หอมอีกได้
อืม
แม่นเลยบอกอัน
ยามเกี่ยวข้าวบ่หอมเลย
อืม
เราในไหหน้านะ
เอาตรงมีเพื่อนน้องแคน
บ่ฮะ
น้องแก่นอนน้องเลย
โอ้ยผลทุน
เป็นทุน
ครบเลย
ผลทุน
บ่แม่นเพชรก็เลยหึง
ครบอันนั้นบ่ได้
เฮ็ดลูกละ
เดี๋ยวนะพออีกก่อนเอาเอา
อืม โอ้ยผลทอดงง
เอาแป้งเราพวกไปทางร้านนะกว่าเออเอาอันนี้ เอาสัวไก่อืมมาทางนี้ ปลาเราเยอะอยู่ ทางนี้เป็นเยอะใช่ไหมวะ
ขอยมันบ่เห็นมันคอยกินเย็ดแต่ทางมันจักจันกิน
งานจะงานจะ
น้อยครับแค่เดียวก็ย่างได้นะ โอ้ ยเครื่องก็โต
มันเผ็ดนะ
แม่นุ่งกับปากคุณ
ไปเบิ่งเจ้าหน้าที่ ลงมา
มันไม่กินมาม่าคือบ่เผ็ดเนาะ ไปกินน้ำพริกมันก็บ่ได้หลายดอกคันเฮาอันเฮ็ดที่อันไปเค็มหน่อยๆเด้เนาะเอ้ยเนาะมันก็พอดีเนาะ
แล้วก็บริเพศแห้งไปได้มั่ง
อืมบ่เป็นหยังมันน่ะเป็นจางมันคือเผ็ด
เนี่ยมันก็มีเยอะเลย
กินข้าวเยอะกินข้าว
อืม
แจกงานพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอา
อยู่ของแห้ง
น้องมาแล้วดีม
เน้น เน้นตัวเจ็บแมงดานี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยวเนี่ยไผลอยไปนี่นางลอยไปไสแหละ
เอาเอา
เอานี่แหละลอยไปกินเบิด
นี่ได้แม่งตับเต่านี่ไพ่หมาก
ไปลง
ไปไปไป
ยังเป็นไวเถอะลูก ฮะ เป็นหยัง
เมื่อนางบ่
ลงนะ
กินหอมมานะ
มันบ่มัน มาไปเถอะน้อง
บ่ทันได้กินนมไม่เนาะซุมลูกมื้อนี้เนาะ เออจังได๋แม่ไป
อีพี่นั่งชุมเฮ้าอยู่นะ
มันเป็นนางงามๆบ่
เด้ลูกข่อย
อุ้ยมาม่าแล้ว
มันคนหูผู้ดีก็ดอก
ไปสอนมื้อนี่ เวลาบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ไล่แยงค่ะนะ แยงรุดมือจะมาปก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 จะพ่อมาน้อยมาน้อยกันนั่งนั่งกันพ่อก็ปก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 ใส่แยงมันไล่
กินอีกบ่ข้าวเลยเดือน
ตามมา
กินอีกอยู่ข้าว
ไปจะเก็บกระดูกยังแล้วบ่จ๊ะ มาปาดมือจูเอออยู่อู้ว่าแต่ปาดกะกะเนาะว่าซั่น แม่ก็จังมาหึนใส่ยันเป็นกระดูกมาบ่
เดือน
อย่ามันคือพ่อ
เอา โอ้ยเอาอีกคำเดียวนี่
ปาดกับเขาว่าซั่น
หมาไปหมามา
เดี๋ยวแม่เอาให้
หมากินเบี้ยวก็ลง
ถ้าหลับไปแล้วสั่งเนี่ยก็
แม่นี่อิ่มค่ะก็ได้ลูกเพิ่นแม่เมื่ออีนางสิย่างตำลังอยู่บ่
ก็
น้ำเมื่อตำลังเด้อ
กินเข้าไปแค่
บ่บ่กินเออกินไม่อิ่มนี่แม่สิทา
มันอิ่มแล้วนะเนาะ
กินหรอกละ
ตัวก็ย่านบ่เดือนนี่
เผ็ด
เนาะลองย่าง
อืมแม่
หาหาเงินเพิ่นอยู่ได้ ได้เพิ่นไปบุญเพิ่นคือบ่ย่าง
ซื้อมาให้มันใหญ่เด้อฮัม
ย่านย่านบ่ได้ไปหลายกลัว
แกงหัว
อืม
แม่นบ่เนาะ
อาหารไหนบ่ซื้อ
อืมอืมขอ
อันนี้ก็เจ็บแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้เจ็บ
น้องแค้นไปเมื่อปะ
เจ็บ
เสียร้านซื้อมาให้พี่น้องแกงหัว ซื้อมาให้แม่ใหญ่แม่ข้าวปลามวยอะไร แล้วถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
มื้อนี้ก็ได้พวกกินแล้วก็แบ่งหลายบ่อนแน่
จะไปดีค่ะลุง
แบ่งให้พระเทาเลิศแน่
ไป
แล้วก็แบ่งให้
ไป
ปลามวย ทำยังไงนะพี่น้องเอ้ย
ตัง
ห้องเพิ่นมากินทำการเพิ่นมามา
บนเว้นหุง คำเอื้อนไกลกัน
ดูเดี๋ยวจะก่อน
ตักมานะ
ไอ้บ่
ไม่อยากกินน้ำกินน้ำ
แซ่บอันนี้พี่น้องเลย
จะไปดีป่ะลุง
นั่นมันกินบ่ได้
นั่งอยู่ตู้เย็นเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลาเด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้ากราบสบายดีบ่สุขุสุขคนเนาะ
จะไปดีป่ะลุง